สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจนกธิดารัตน์ค่ะวันนี้นะคะหญิงนกจะเล่านิทานชาดกให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าหญิงนกมีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะให้คุณได้รับชมกันอยู่ตลอดเลยขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไปติดตามนิทานชาดกกันเลยค่ะ นิทานชาดกเรื่อง วัยรุ่นวุ่นรัก ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปรารภลูกสาวเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งที่หอบผ้าหนีตามชายค่อมไป ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นเศรษฐีมีลูกสาวกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่คนหนึ่ง นางเห็นเครื่องสักการะที่เขาจัดทำให้โคอุสภราชคือหัวหน้าโคในบ้านของตนแล้วถามพี่เลี้ยงว่า พี่โคตัวนี้เป็นอะไรเขาถึงประดับถึงเพียงนี้พี่เลี้ยงตอบว่านายหญิงเขาเรียกโคอุสภราชจ้า นางคิดว่าโคที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นใหญ่จะมีโหนกที่หลังถ้าเช่นนั้นชายผู้เป็นใหญ่คงจะมีโหนกขึ้นกลางหลังเช่นกัน วันหนึ่ง นางเห็นชายหลังค่อมในระหว่างทางจึงเข้าใจว่า ชายคนนั้นเป็นบุรุษอุสภราช เราควรจะเป็นภรรยาของเขาจึงได้ใช้ให้พี่เลี้ยงไปบอกเขาให้ไปรออยู่ปากทางลูกสาวเศรษฐีจะไปด้วยนางได้ห่อสิ่งของมีค่าหนีตามชายค่อมนั้นไป ฝ่ายเศรษฐีพอทราบว่าลูกสาวหนีตามชายค่อมไปก็ออกติดตามลูกสาวเพื่อพากลับมาบ้าน ฝ่ายลูกสาวเศรษฐีกับชายค่อม เดินทางกันทั้งคืนไม่ได้พักผ่อน ชายค่อมถูกความหนาวเหน็บตลอดคืนครั้นเมื่อถึงรุ่งสางโรคเก่าได้กำเริบขึ้นเดินต่อไปไม่ได้ ลงไปนอนขดตัวอยู่ที่ข้างทาง เศรษฐีและคณะตามมาทันเห็นลูกสาวตนนั่งอยู่ข้างๆชายค่อมนั้นจึงเข้าไปสนทนาด้วยและพูดว่า ลูกรักเรื่องนี้เจ้าคิดคนเดียวไม่ได้นะ ชายค่อมผู้โง่เขลานี้จะนำทางเป็นที่พึ่งของเจ้าไม่ได้แน่ ลูกรักเจ้าไม่สมควรจะไปกับชายค่อมผู้นี้ดอกนะ ลูกสาวตอบเป็นคาถาว่า ลูกเข้าใจว่าชายค่อมเป็นคนองอาจจึงได้รักใคร่เขาเขานอนตัวคดอยู่อย่างนี้ดุจคันพินที่สายขาด เศรษฐีได้นำลูกสาวกลับคืนบ้านของตนและให้แต่งงานกับลูกชายเศรษฐีชาวเมืองในเวลาต่อมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วัยรุ่นปัจจุบันมักจะทำตามใจตนเองควรถือนิทานเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง ลูกที่ดีควรยึดถือคำพูดของพ่อแม่เป็นเกณฑ์